สวัสดีครับทุกท่านฮะเอกกี้ซียูครับผม ตอนนี้ก็ ได้เวลาอันสมควรแล้วนะฮะ นี่ มืดครึ้มมาแล้วเนาะ มืดมาแล้วนะฮะ ไม่มีลูกค้าแล้วเนาะ ผมก็จะทำการนะครับ ปิดร้านเข้าไปพักผ่อนนะครับทุกท่าน ปิดร้านเข้าไปพักผ่อนก่อน โอ้หนักเติบ พรุ่งนี้ค่อยเปิดบริการใหม่นะจ๊ะ อืม เดี๋ยวเอาเก้าอี้ก่อน คือผมต้องถือตลอดนะฮะ ไม้ ขากล้อง เอาเข้าไปเก็บ ปุ้ยเอาเข้าไปเก็บไปแล้ว ผมก็ให้ปุ้ยไปเก็บแล้ว นะฮะ ปิดอีกข้างหนึ่งก่อนนะฮะทุกท่าน ปิดล็อกเรียบร้อยแล้วนะฮะ <coughs> ดูแล้วก็ ไม่มีอะไรนะ ถามว่าหนูไหมมีไหม ทีบอกว่านี่ครับ หน่วยพิทักษ์หนูของร้านเอกกี้ซียู นี่จะมีประจำเลยเขาจะนอนประจำ <laughs> คู่กันด้วย ไม่ต้องกลัวนะฮะ ไม่ต้องห่วงเรื่องหนูนะครับ ไม่มี หนูไม่สามารถอยู่ในร้านเอกกี้ได้แล้วครับ เพราะว่ามี น้องเหมียวนะ น้องเหมียวสองตัวนะครับ เฝ้าเฝ้าให้เนาะ ถือว่าปลอดภัยไร้กังวลสำหรับน้อง แมวเหมียวทำหน้าที่ได้ดีมากนะ เดี๋ยวเหลือตรงส่วนนี้เดี๋ยวเก็บตรงตรงนี้ออกก่อนนะครับ จะได้แบบว่า จะได้ คุมหลังตู้ คุมหลังตู้ ไม้เกาหลัง แก้วน้ำอะไรล่ะนี่ แก้วเตาบินเอามาใช้ประโยชน์ อืมเอาเดี๋ยวเอาผ้ามาคลุมนะครับ ผ้ามาคลุม เอาผ้ามาคลุมผ้ามาคลุม <coughs> ไม่เอ่ย เจ อ๋อ ล็อกกุญแจ ทุกอย่างปึ๊บ <coughs> ฝั่งนี้ก็จะล็อก นี่ฮะ ฝั่งนี้ก็จะล็อก มีกุญแจล็อกสามล็อกสามสี่ล็อก ประตูตกหมด โอเคไม่มีใครเห็น ไม่มีใครจกได้เอ๊ะไม่ได้ ปลอดภัย เกือบ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ เกือบภัยสบายฮะ คลาสสิกอดทนแข็งแรงร้านผม เดี๋ยวผมก็จะเดินทางเข้าบ้านแล้วนะทุกท่าน เพราะว่าได้เวลา พักผ่อนแล้วเนาะนะครับสู้การสู้งานมา เก็บสายฟงสายไฟ สู้การสู้งานมาทั้งวัน แล้วก็ยังต้อง มาทำตรงนี้อีกว่ากันไปครับชีวิต ปิดไฟ ตอนนี้ฝนก็ยังคงตกอยู่เนาะเดี๋ยวกางร่มก่อนนะฮะเดี๋ยวเป็นไข้อีก อากาศยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ โอเค กลับบ้านแล้วครับทุกท่าน กองขยะให้ปุ๋ยไปด้วย ค่ำมืดดึกดื่น โอ้ย อากาศเย็นสบายเลยตอนนี้ <coughs> มีไอเลิฟยูน้อยๆ อู้ทางโน้นฟ้าเลื่อมเลย ฟ้าเลื่อมเลย กลับบ้านเฮา ฮักรออยู่ กลับบ้านเรา ฮักรออยู่ นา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  นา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  สงสัยเด็กๆขึ้นไปบนบ้านแล้วมั้ง นะเพราะว่าฝนตกนะให้อาบน้ำขึ้นไปอยู่บนบ้านเลย ข้างล่างมันแฉะ ไม่มีที่จะ <coughs> จะนั่งอยู่กัน นะ พอมาถึงบ้าน อย่าง ปลอดภัยไร้กังวล ฝากร่มไปตรงนี้ก่อน ล่วง โอเคฮะทุกท่านตอนนี้ เจ ซี ยู ก็ เข้ามาในบ้านแล้วนะครับก็จะทำการ ครับอาบน้ำอาบท่าแล้วก็รับประทานอาหารแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ นะครับ ส่วน คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละฮะพนุ่น ปุ๋ยเขาก็ยืนรีดผ้าอยู่บนบ้านนู่นนะครับ ก็ทำหน้าที่ของเขาไปเนาะนะครับต่างคนต่างทำงานนะ เหนื่อยแตกต่างกันไป โอ้ไฟบ้าน หลอดเจอผ้าม่านสีแดงเข้าไปนี่สวยเลย อ่ะโอเคฮะทุกท่านคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วนะฮะขอบคุณที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจครับ ฝาก หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะ